มื้อนี้มาย้อนรอย กี่ปี
ยี่สิบ
ยี่สิบปี
เอ็ด
ร้านอาหารอยู่ในโรงพักเกษตรสมบูรณ์ แต่กี้มากินทุกเที่ยงเนาะ
มา การพี่เจ๊กฟังหน่อยนะ
เออ แต่มื้อนี้ เราบ่มาขายครับ
ข้าว
จะมาหาแม่เพลิน แม่เพลินก็ติดภารกิจอีกมื้อนี้ โอ
มีหมูกรอบด้วย
้ ของโปรดพ่อเลยนะ
ข้าวพี่สิทธิ์ใช่ไหม
ที่สุดอะเนาะ โอ้เดี๋ยว อืม มาแล้ว อืม อ่า จานเท่าไหร่ครับเนี่ย สี่สิบบาท โอ้โห ป๊าด เต็มหน้าเลย คุณน่ะ อืม นี่ อันนี้เส้นร่อน เส้นร่อนครับ
เดี๋ยวค่อยไปหายังกินเนาะ
โอ้น่ากิน น่ากิน น่ากิน
อ๋อจะจ่ายตังค์ไปค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมารับเอา
มื้อนี้มาย้อนรอย ย้อนรอย กี่ปี ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปี
เอ็ด
ย้อนรอย ยี่สิบ ปี ร้านอาหารอยู่ในโรงพักเกษตรสมบูรณ์ แต่กี้มากินทุกเที่ยงเนาะ
มา
กินทุกเที่ยง ครัวสวัสดิการร้านร้าน
แต่ว่ามันอยู่
ร้านพี่เจ๊กบ่เถอะ
แม่ค่ะพี่เจ๊กฟังหน่อยนะ
เออ แต่มื้อนี้ เราบ่มาขายครับ
เราหยุดพอดี
แต่กี้มากิน โอ้ อร่อย
ที่หอดเราเนาะ
นะครับ ข้างสภ.เกษตรสมบูรณ์นะครับ จะมาหาแม่เพลิน
ซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านข้าว
จะมาหาแม่เพลิน แม่เพลินก็ติดภารกิจอีกมื้อนี้ มามา โอ
มีหมูกรอบด้วย
้
เพิ่นอีกเพิ่นจะเอาเงินให้ค่ะมาเอาน้ำเพิ่นเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เดี๋ยวรอดูเมนู ขัวหมูบ้านงานครับ ใส่ผักชีลาว อ่ารสเด็ด เผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับ กว้างขวางครับผม
ที่พี่สิแล้วเห็ดกับเขาอันนั้นให้เขากินหรือว่าผัดขิง
ผัดขี้เมาแล้ว ร้าน เอ่อ พี่เจ๊กอะ ผัดขี้เมาตอนนั้นน่ะ ข้าวราด
สูตรบ้านเขาบ่มีแบบนี้ไหมหอมดี
ผัดขี้เมาอ่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ของโปรดพ่อเลยนะ
ข้าวพี่สิทธิ์ใช่ไหม
ที่สุดอะเนาะ โอ้เดี๋ยว อืม เดี๋ยววันหลังต้องมาใหม่นะเนี่ย
นะคะ
ขอบคุณมากครับ มาแล้ว อืม ป๊าดจานเท่าไหร่ครับเนี่ย สี่สิบบาท โอ้โห โห ป๊าดเต็มหน้าเลย คุณน่ะ เต็มหน้าเลย สุดยอดครับ อืมนี่เส้น
กินข้าวเที่ยงแล้วติ
อันนี้เส้นร่อน เส้นร่อนครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาหยังกินเนาะ
โอ้น่ากินน่ากิน น่ากิน ปรุงเลยครับ ปรุงเลยลูก
จ้า จ้า